สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนสนิทสาวชุดแดงเผยสถานะนายสุรศักดิ์เมฆสวรรค์ยุซิ่ง BMW ฝ่าฝนดับเรียกได้ว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งโลกออนไลน์เมื่อเกิดอุบัติเหตุสุดสลดครั้งใหญ่เมื่อหนุ่มใหญ่พร้อมหญิงสาววัย 18 ปีได้ซิ่งรถหรู BMW C4 ขับฝ่าฝนกลับจากเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพโดยรถ BMW ได้ขับแซงขึ้นมาด้วยความเร็วและแซงซ้ายแซงขวาแต่ทว่ารถกลับเสียหลักถนนลื่นพุ่งข้ามเกาะกลางถนนเข้าพุ่งชนรถเก๋งซึ่งงานนี้มีผู้เสียชีวิต 3 คนและบาดเจ็บ 1 รายซึ่งผู้บาดเจ็บเป็นหญิงสาวที่มาในรถสปอร์ตหรูนั่นเองและในเวลาต่อมาก็ได้มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมอย่างต่อเนื่องเมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ไลฟ์สดที่คาดว่าเป็น Facebook ของเจ้าของ BMW ที่กำลังขับรถด้วยความเร็วสูงแต่ที่เกิดเป็นประเด็นเมื่อในไลฟ์สดหญิงสาวหรือนางสาวเมฆสวรรค์แทนรัตน์อายุ 18 ปีที่นั่งรถมาด้วยได้ตะโกนยุยงให้นายสุรภักดิ์ภูชัยแสงคนขับรถ BMW ขับรถซิ่งฝ่าฝนงานนี้ส่งผลให้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ต่อเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างมากมายและสังคมต่างตั้งคำถามว่านางสาวเมฆสวรรค์แทนรัตน์และนายสุรภักดิ์ภูชัยแสงคนขับรถ BMW มีสถานะเป็นอะไรกันใช่คู่รักหรือไม่และล่าสุดเพื่อนสนิทของสาวชุดแดงในนั้นก็ได้เผยสถานะนายสุรภักดิ์และเมฆสวรรค์หลังซิ่ง BMW ฝ่าฝนดับและถูกคอรหาในโลกโซเชียลว่างานนี้เพื่อนสนิทสาวชุดแดงก็ได้เข้ามาตอบชาวเน็ตที่เข้ามาถามอย่างมากมายว่าทั้งคู่ไม่ใช่แฟนกันตอนที่เมย์ไปเมย์ไม่ได้บอกอะไรเลยและรู้อีกทีตอนที่อยู่ที่เที่ยวแล้วค่ะซึ่งงานนี้ชาวเน็ตกลับเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์หนักกว่าเดิมอย่างมากมายว่าเวรกรรมรู้หมดเลยเด็กเสียในขณะที่ชาวเน็ตอีกฝั่งก็มาให้กำลังใจว่าอย่าพากันไปว่าน้องผู้หญิงเขาเลยนะครับน้องเขาเพิ่ง 18 เองเชื่อว่าเป็นวัยที่ทุกคนตอนอายุ 18 ที่ผ่านมาก็มีคึกคะนองกันบ้างลองผิดลองถูกกันไปครับเอาใจช่วยนะน้องขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ขอบคุณค่ะ